หาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรบรรยายโดย ลุงโตโน่ Bhakin พาเพลินอย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงโตโน่พาเพลินนะครับ ภาคสอง ไม่ใช่ภาคสอง ภาคหนึ่งเล่มที่หกตอนที่หนึ่งร้อยสิบ เจ็ด ท่องชมวังเป่ยฉี ฟ่านเสียนเกิดความรู้สึกไม่ปกติ ลอบถอยกายไปครึ่งก้าวก้มศีรษะลงเล็กน้อยใช้หางตาสำรวจมองตำหนักอย่างรวดเร็วแวบหนึ่งเหล่าขุนนางในราชสำนักไม่มีบุคคลที่โดดเด่นอันใดที่สร้างความสงสัยอยากรู้แก่มันคือข้างบัลลังก์มังกรขึงม่านมุกสั่นไหวเล็กน้อยบนม่านมุกสะท้อนแสงของสระน้ำจึงงามสดใสยิ่ง มันทราบว่าฮองไทเฮาผู้ทรงอำนาจที่แท้จริงของแคว้นเปยฉีประทับอยู่หลังฉากม่านมุกผ่านไปเนิ่นนานเจ้าชีวิตบนบัลลังก์มังกรทรงหาวคำหนึ่งคล้ายทรงสดับจนเบื่อหน่ายแล้ว ทูตทั้งหลายมาจากแดนไกลล่าถอยไปพักผ่อนเถอะ ฮ่องเต้หนุ่มทรงโบกพระหัตถ์คราหนึ่งฟ่านเสียนค่อยโล่งอกคุกเข่าลงพร้อมกับผู้ใต้บังคับบัญชากราบกรานต่อบัลลังก์มังกรตะเตรียมสะบัดก้นออกไปเสาะหาเจ้าหน้าที่แคว้นเป่ยฉีให้มอบตัวเหยียนปิงหวินออกมาแต่เรื่องราวกลับเหนือความคาดหมายผู้คนอยู่บ้างฟ่านกงจือคุณชายฟ่าน มุมพระโอษฐ์ของฮ่องเต้หนุ่มปรากฏรอยยิ้มขึ้นรับสั่งเบาๆว่า ท่านรั้งอยู่สนทนาเป็นเพื่อนข้า เหล่าขุนนางบังเกิดความตื่นเต้นสงสัยอยู่บ้างที่นี่เป็นท้องพระโรงฝ่าบาทรับสั่งเรียกหัวหน้าคณะทูตอีกฝ่ายเป็นคุณชาย แทนที่จะตรัสเรียกยศ ชื่อยศตำแหน่งถือว่าขัดกับมารยาทฟ่านเสียนยิ่งนึกไม่ถึงสร้างความตื่นตระหนกยิ่งหรือว่าฮ่องเต้หนุ่มทรงทราบอันใด ฟ่านเสียนรีบน้อมคำนับกล่าวว่าไหวเฉินเพิ่งมาถึงไม่ทราบคำโต้ตอบในตำหนักในใจนึกประวันลนลาน ไหวเฉินหมายถึงคำเรียกตัวเองเป็นขุนนางของต่างแคว้นนะครับ ถ้าเฉินเฉินเฉยๆนี่หมายถึง คำเรียก เรียกตัวเองเป็นขุนนางของประเทศตัวเองเวลาพูดนะ ฮ่องเต้หนุ่มแย้มพระโอษฐ์พลางตรัสว่าไม่เป็นไรจากนั้นรับสั่งว่าครั้งนี้ทราบว่าคุณชายฟ่านเดินทางมาข้ายิ่งยินดี ขอบอกต่อคุณชายฟ่านข้ามักพลิกดูรวมบทกวีปั้นเสียนใจแม้แต่ใต้เท้าไถฟู่ก็กล่าวชมภูมิปัญญาของคุณชายไม่ขาดปากตอนนี้เสร็จสิ้นภารกิจแล้วคุณชายฟ่านลองเดินเล่นเป็นเพื่อนข้าจะถือโอกาสชมดูทิวทัศน์ในวัง พระองค์เมื่อรับสั่งเช่นนี้ฟ่านเสียนในฐานะไหว้เฉินไหนเลยกล้ากล่าวมากความแต่ว่าในใจฉุกใจคิดขุนนางไท่ฟู่ของเปยฉีเป็นบุตรชายของจวงม่อหานจวงม่อหานเดินทางเข้ารัฐชิ่งถูกตนเองจัดการจนมีสภาพทุลักทุเลฝ่ายตรงข้ามกลับชมเชยภูมิปัญญาของตนเองหรือ คณะทูตล่าถอยออกจากตำหนักหลินจิ้งใช้สายตาที่วิตกกังวลกวาดมองฟ่านเสียนแวบหนึ่งฟ่านเสียนผงกศีรษะเล็กน้อยเป็นความหมายว่าตนเองจะระมัดระวังตัว รอจนเหล่าขุนนางเปยฉีล่าถอยออกไปด้วย ทั่วทั้งตำหนักยิ่งโล่งกว้างกว่าเดิมสามารถได้ยินเสียงปลาทองในสระน้ำสะบัดหางกับเสียงฝีเท้าอย่างแผ่วเบา ของนางกำนัลที่หลังม่าน ฮ่องเต้หนุ่มที่ประทับนั่งบนบัลลังก์มังกรคล้ายผ่อนคลายทรงบิดขี้เกียจคราหนึ่งกระโดดลงจากบัลลังก์มังกรรับผ้าขนหนูจากขันทีเช็ดพระพักตร์อย่างลวกๆพลางตบไหล่ของฟ่านเสียนตรัสว่าไป เราจะให้เซียนกวีราชวงศ์ใต้ชมดูตำหนักเซียนของต้าฉีเรา ฟ่านเสียนลอบคร่ำครวญในใจผู้ใดคาดคิดว่าฮ่องเต้พระองค์นี้ยังมีนิสัยใจคอราวกับเด็กขณะจะติดตามพระองค์ไปยังหลังตำหนักที่หลังม่านมุกซึ่งตนเองลอบจับตาดูอยู่พลันบังเกิดเสียงกระแอมคราหนึ่ง ฮ่องเต้หนุ่มทรงงงงันเหลียวพระพักตร์ไปแสดงความเคารพต่อม่านมุกรับสั่งว่าพระมารดาผู้บุตรพบเห็นฟ่านเสียนเกิดความยินดีจึงเสียมารยาทไปขอพระมารดาให้อภัยโทษ ปรากฏนางกำนัลเลิกม่านมุกขึ้นในเสียงมุกกระทบกันดังสดใสสตรีสูงศักดิ์นางหนึ่งปรากฏตัวขึ้นฟ่านเสียนรีบก้มศีรษะลงไม่กล้าจับจ้องมองดูแต่หางตายังชำเลืองมองเท้าใต้ม่านมุกคู่นั้น สตรีสูงศักดิ์สวมรองเท้าแพรเดินทองคู่หนึ่งเพียงรองเท้าก็แสดงออกถึงความเลิศหรู ที่สร้างความตื่นตระหนกแก่ฟ่านเสียนยิ่งกว่าคือหลังรองเท้าแพรคู่นั้นยังมีเท้าอีกคู่หนึ่งเดินตามมาในโลกนี้มีผู้ใดกล้านั่งคู่กับฮองไทเฮาเปยฉีฟังคำสนทนาระหว่างฮ่องเต้กับทูตต่างแคว้น เท้าคู่นั้นสวมรองเท้าผ้าหัวรองเท้าเป็นสีดำกับขาวสองสีบริเวณส้นเท้าเพิ่มผ้าลายดอกชิ้นหนึ่งรองเท้าผ้าชนิดนี้เป็นรองเท้าที่สตรีชนบทสวมใส่ในเทศกาลขึ้นปีใหม่ยามนี้กลับปรากฏขึ้นในวังเปยฉีออกจะผิดปกติธรรมดาไปแล้ว แต่ฟ่านเสียนคาดเดาออกว่าเจ้าของรองเท้าผ้าเป็นใครต้องเงยหน้าขึ้นอย่างงุนงง จับจ้องมองดูแม่นางไห่ถังที่ที่บนศีรษะยังโพกผ้าลายดอกอยู่คิดไม่ถึงไห่ถังกลับเดินออกจากหลังม่านมุกพร้อมกับฮองไทเฮา สายตาของฟ่านเสียนกับไห่ถังเผชิญพบกันดุจประกายสายฟ้า บรรยากาศในตำหนักหลักวังเปยฉีกลายเป็นผิดปกติขึ้นมาแต่ก็เป็นเพียงชั่วพริบตาดุจม้าขาวลอดช่องว่าง ฟ่านเสียนพลันล้างสายตากลับมาคุกเข่าคำนับสตรีสูงศักดิ์ที่ข้างกายไห่ถังกล่าวว่าไหว้เฉินฟ่านเสียนถวายบังคมฮองไทเฮา <coughs> ฮองไทเฮาเปยฉีทอดพระเนตรมันเที่ยวหนึ่งต้องขมวดพระขนงเล็กน้อยทรงพระดำริว่า ขุนนางรัฐชิ่งที่เรียกว่าฟ่านเสียนผู้นี้ไฉนงดงามถึงเพียงนี้ถึงกับงามอย่างชั่วร้ายมิน่าเล่าวันนี้ต่อต่อร้องขอเข้าตำหนักมาชมดูหรือว่ายาโถนี้จุดจุดจุด พระนางทรงสลัดความคิดนี้ออกไปเพียงผงกพระเศียรเล็กน้อยจากนั้นรับสั่งต่อฮ่องเต้หนุ่มว่า ซือกูหมายถึงอาจารย์อาหญิงของท่านกลับมาแล้วเมื่อท่านคิดนำใต้เท้าฟ่านไปเดินเล่นในวังก็ให้ซือกูร่วมทางกับท่านเถอะ ฮ่องเต้หนุ่มทรงลังเลอยู่บ้างคล้ายไม่ประสงค์ร่วมทางกับไห่ถังแต่ไม่อาจขัดพระแต่ไม่อาจขัดพระเสาวนีพระมารดาได้แต่รับสั่งต่อไห่ถังว่าซือกูกลับถึงเมืองซ่างจิงตั้งแต่เมื่อใดไห่ถังเบือนสายตากลับจากใบหน้าฟ่านเสียนย่อกายคารวะต่อฮ่องเต้หนุ่มกล่าวว่า ทูลฝ่าบาทมินหนี่กลับถึงเมืองซ่างจิงเมื่อวาน ท่านอาจารย์หวั่นวิตกว่าในนครหลวงมีคนเลวร้ายจึงใช้ให้มินหนี่เข้าวัง มินหนี่หมายถึงคำเรียกตัวเองเป็นหญิงชาวบ้านนะครับ ฟ่านเสียนฝืนยิ้มออกมาในนครหลวงมีคนร้ายนี่ย่อมหมายถึงตนเองที่ใช้ยาปลุกสวาทแล้ว ระหว่างทางเดินอยู่ในระหว่างเดินอยู่ในวังเปยฉีฟ่านเสียนอดนึกถึงสุภาษิตเมื่อชาติปางก่อนคำวาสนาของของชาวฉีมิได้เนื่องเพราะวังเปยฉีวิจิตรงดงาม วาสนาชาวฉีชาวฉีในที่หมายถึงชาวฉียุคเลียดก๊กมีทั้งภรรยากับอนุภรรยาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะครับ เนื่องเพราะวังเปยฉีวิจิตรงดงามฮ่องเต้หนุ่มยังรับสั่งทำตำหนักเซียนอย่างนั้นคนบนหนักศักย์ใหญ่ที่อยู่ในวังเปยฉีนับว่ามีวาสนาจริงๆต้นไม้เขียวชอุ่มยื่นขยายออกจากข้างตำหนักซึ่งใช้สีดำเป็นหลักเพราะปลูกอยู่โดยรอบสีเขียวดำตัดกันทั้งอ่อนโยนทั้งแข็งแกร่งก้าวงดงามสุดเปรียบปานสิ่งปลูกสร้างรูปตำหนัก ถูกสร้างเป็นชั้นๆอิงกับเขาเขียวลูกหนึ่งจึงแปลกตาเป็นพิเศษ ทั้งสามเดินไปข้างหน้าท่ามกลางการห้อมล้อมของขันทีกลุ่มใหญ่อ้อมผ่านทางระเบียงทางลำธารบนภูเขาขึ้นมายังชั้นที่สอง ยามนี้ฟ่านเสียนค่อยระงับสติสำรวจดูทิวทัศน์ในวังอดทอดถอนใจชมเชยมิได้ถึงแม้ว่าวังปลูกอิงภูเขาหากมองจากด้านการทหารตลอดจนชีวิตประจำวันถือเป็นความโฉดเขลาอยู่บ้างแต่เมื่อเห็นสายน้ำไหลรินผ่านข้างทางระเบียงสีสันอันสดใสผ่านเข้าสู่คลองจักษุฟ่านเสียนค่อยเข้าใจสาเหตุที่บุคคลเมื่อกาลก่อนเลือกปลูกสร้างวังในที่นี้ นี่เป็นความงดงามจริงๆ น่าเสียดายฟ่านเสียนไม่ใช่ชาวฉี ยามนี้ยิ่งไม่มีวาสนาของชาวฉี ที่ข้างกายไม่มีหญิงงามสองนางอยู่เป็นเพื่อน คงมีแต่ฮ่องเต้ที่กุมอำนาจสูงสุดของเปยฉี กับแม่นางไห่ถังซึ่งได้ชื่อว่าเป็นยอดฝีมืออายุเยาว์ของเปยฉี ทั้งยังเคยรุกไล่ตนเองจนกลิ้งเกือกไปตามพื้นดินมาแล้ว ฮ่องเต้หนุ่มฉลองพระองค์สีดำ ปั้นพระองค์คาดสายรัดหยกเดินใยทอง แขนฉลองพระองค์กว้าง ฉลองพระองค์แบบโบราณ ทรงไขว้พระหัตถ์ทั้งสองอยู่ด้านหลัง สาวพระบาทนำหน้า คล้ายทรงลืมว่าเป็นพระองค์รั้งตัวฟ่านเสียนไว้ ฟ่านเสียนตามเสด็จด้วยความสำรวมอยู่บ้าง ทั้งชำเลืองมองไห่ถังที่ข้างกาย มันกับหญิงสาวนางนี้มีข้อบาดหมางมาก่อน ถึงแม้เชื่อว่าขณะที่อยู่ในวัง ฝ่ายตรงข้ามคงไม่ทำอย่างไรตนเอง แต่ยังเกิดความตื่นเต้นตึงเครียดอยู่บ้าง แต่ว่าไห่ถังไม่ชำเลืองมองมัน คล้ายกับไม่เคยพบผ่านมันมาก่อน และไม่ได้ถูกพิษของมันยิ่งไม่ได้ปะทะอารมณ์กับมัน ฟ่านเสียนค่อยเข้าใจอันใดจึงยิ้มอย่างอ่อนโยนไม่กล่าวว่ากะอะไร แต่ว่ายามนั้นฮ่องเต้หนุ่มทรงทรงพระราชทรงพระดำเนินจนเหน็ดเหนื่อย จึงชี้พระดัชนีไปยังเก๋งพักร้อนบนพื้นที่ราบเบื้องหน้าหลังหนึ่ง พริบตานั้นขันทีกลุ่มใหญ่ชิงล่วงหน้าไปใช้เวลาอันสั้นปัดกวาดเก๋งพักร้อนจนสะอาดสะอ้าน ที่นั่งหลายที่ข้างราวลูกกรงเช็ดแล้วเช็ดอีกทั้งจุดธูปหอมขึ้นชงชาป้านหนึ่ง ฮ่องเต้หนุ่มเสด็จเข้าเก๋งพักร้อน ลมภูเขาได้แฝงความชุ่มฉ่ำของสายน้ำโชยพัดมา ทรงหยุดยืนอยู่ข้างราวลูกกรง พระหัตถ์ทั้งสองไขว้อยู่หน้าทางด้านหลังเอื้อนเบาๆว่า ตบราวลูกกรง ลมภูเขาโชยพัดข้างจอนผมร้องขับขานหมู่เมฆปลิวกระจาย ฟ่านเสียนขานรับว่าความเรียงที่ดี ฮ่องเต้หนุ่มหันพระวรกายมา พระเนตรอันกระจ่างใสจ้องจับที่ฟ่านเสียนชั่วครู่ค่อยตรัสว่า กล่าวประจบสอพอโดยไม่ตั้งใจ ฟ่านเสียนท่านนับเป็นคนแรก ฟ่านเสียนบังเกิดความกระอักกระอ่วนไม่ทราบตอบอย่างไรดี ได้แต่ประสานมือกล่าวว่าไหว้เฉินประวันพรั่นกลัว ฮ่องเต้หนุ่มรับสั่งว่าประวันพรั่นกลัวยังพอทำเนา เพียงอย่าได้ประวันพรั่นกลัวจนนั่งไม่ติด พลางประทับนั่งลง หยิบถ้วยชาจิบพระสุคนธรสชาคำหนึ่ง พลันเพ่งพระเนตรไปที่ไห่ถัง รับสั่งอย่างยิ้มแย้มว่า เสียวซือกู อาจารย์อาหญิงอายุเยาว์ หมายถึงอาจารย์ แปลว่า อาจารย์อาหญิงอายุเยาว์นะครับ เสี่ยวซือกู วันนี้อยู่เบื้องหน้าข้ายัยต้องสำรวมถึงเพียงนี้ ที่ผ่านมาเชื้อเชิญท่านยังเชิญมาไม่ได้ เอาแต่ปลูกผักในสวน วันนี้เมื่อเข้าวังมาขอให้ชมวิวทิทัศน์อย่างเต็มที่ รับสั่งถึงตอนนี้ต้องถอนพระทัยเบาๆตรัสว่า ข้ามีความรู้สึกว่าตำหนักนี้งดงามยิ่งงดงามจนข้าไม่คิดออกจากวังไปเดินเล่น พระกระแสรับสั่งนี้คล้ายมีความหมายอย่างอื่น ฟ่านเสียนถือว่าตนเองฟังไม่เข้าใจ ภายใต้สายพระเนตรบอกใบ้ของฮ่องเต้หนุ่มมันก็ทรุดกายนั่งลง ขันทีก็ยกน้ำชามา ฟ่านเสียนจิบดื่มช้าๆ ไม่ทราบว่าฮ่องเต้หนุ่มใช้ความพยายามรั้งตนเองอยู่ที่วังอยู่ในวังที่แท้มีพระประสงค์ใด ไห่ถังก็ถือถ้วยชาใบหนึ่งนั่งอยู่บนราวลูกกรงของเก๋งพักร้อน ทอดสายตาไปยังสายน้ำที่ข้างเก๋งไม่ทราบครุ่นคิดอันใด ฟ่านเสียนท่านเห็นว่าทิวทัศน์ในวังนี้เป็นอย่างไร ฮ่องเต้หนุ่มรับสั่งถามขึ้น ฟ่านเสียนงงงันโบกครุ่นคิดว่าวันนี้ฮ่องเต้ถามคำถามนี้กี่ครั้งแล้ว มันใคร่ครวญดูแล้วตอบว่าวังอยู่บนภูเขา บนภูเขาปลูกต้นไม้ ต้นไม้อยู่ในวัง เป็นทิวทัศน์อันงดงาม ที่น่าแปลกคือชายคาตำหนักเป็นชั้นๆ คล้ายกลืนเข้ากับทิวทัศน์ภูเขา สีสันภูเขาไม่กลบเกลื่อนความเคร่งขรึมของตำหนัก ความเจริญงอกงามของตำหนักก็ไม่ทอนความเขียวชอุ่มของสีสันภูเขา ให้ความรู้สึกว่าฟ้ามนุษย์รวมเป็นหนึ่ง ไว่เฉินทอดถอนใจชมเชยยิ่ง อืม คำกล่าวโดยไม่ตั้งใจของฟ่านเสียน คล้ายสร้างความประหลาดใจประหลาดพระทัยแก่ฮ่องเต้หนุ่มยิ่ง พร้อมกันนั้นไห่ถังก็ใช้สายตาที่ตื่นเต้นสงสัยมองดูฟ่านเสียน ฮ่องเต้หนุ่มเพียงรับสั่งถามโดยไม่ใส่พระทัย มิคาดฟ่านเสียนใช้คำฟ้ามนุษย์รวมเป็นหนึ่ง สร้างความสะท้านสะเทือนแก่ผู้นำสูงสุดของแคว้นเปยฉีทั้งสองขึ้นมา แคว้นเปยฉีทั้งสองเหรอ หมายถึงไห่ถังกับฮ่องเต้เนาะ ควรทราบว่าในปรมาจารย์ทั้งสี่สำนักของราชครูกูเหอยึดหลักฟ้ามนุษย์รวมเป็นหนึ่งหลอมกลืนเข้ากับธรรมชาติ แต่ว่าเคล็ดวิชานี้ไม่ถ่ายทอดแก่คนนอก ยามนี้ฟ่านเสียนกลับพูดผ่านคำบรรยายฉากวิวทิวทัศน์นับที่น่าตระหนกอยู่บ้าง ฟ่านเสียนกลับไม่มีความคิดเช่นนี้คำฟ้ามนุษย์รวมเป็นหนึ่งเป็นหัวข้อในวิชาปรัชญาที่มันเคยเล่าเรียนเมื่อชาติปางก่อนจึงบอกกล่าวออกไปย่อมนึกไม่ถึงว่าจะสร้างความสะท้านสะเทือนแก่คนข้างเคียงถึงเพียงนี้ ยามนี้เห็นฮ่องเต้หนุ่มกับไห่ถังล้วนนิ่งครุ่นคิดอดสะกิดความสงสัยมิได้ถามว่า ไว่เฉินกล่าวไม่ถูกต้องที่ใดหรือฮ่องเต้หนุ่มทรงพระสวนฮาฮาตรัสว่าถูกต้องที่สุดมีอันใดไม่ถูกต้องฟ่านเสียนท่านสมกับเป็นเซียนกวีแห่งยุคเพียงกล่าวโดยไม่ตั้งใจก็ แฝงหลักเหตุผลที่แท้ช่างวิเศษแท้ รับสั่งถึงตอนนี้ทอดพระเนตรไห่ถังแวบหนึ่งตรัสถามว่าเซียวซุกูเห็นว่าคำกล่าวของคุณชายฟ่านเป็นอย่างไรหรือ ไห่ถังย่อกายคารวะกล่าวว่าคุณชายฟ่านใช้ทิวทัศน์แจกแจงเหตุผลนับเป็นบุคคลที่มีความสามารถอัน เพียบพร้อมหลายด้าน ทั้งสามสนทนาอีกหลายคำหลังจากนั้นผ่านเรื่องนี้ไปฮ่องเต้หนุ่มพลันขมวดพระโขนงตรัสว่า เมื่อเดือนก่อนข้าเคยหยุดแวะ ที่เก๋งพักร้อนนี้เป็นเวลานานตอนนั้นปุยเมฆอยู่เหนือเก๋งจันทราอยู่กลางหมู่เมฆข้าอยู่บนสายน้ำไหลลมเย็นโชยพัดเฉยฉิวให้ความรู้สึกที่สมใจลืมความกลัดกลุ้มในโลกหล้าไปสิ้นดังนั้นวันเวลาที่ผ่านมาข้ามักแวะเวียนมาใหม่แต่ว่าไม่เกิดความรู้สึกเช่นนั้นอีกไม่ทราบเป็นเพราะเหตุใดหรือ ไห่ถังหน้าเคร่งขรึมจริงจังกล่าวว่า ฝ่าบาทเป็นประมุขต้าฉีฉียิ่งใหญ่ เป็นศูนย์รวมจิตใจราษฎรทั้งแผ่นดิน โลกหล้ามีเรื่องกลัดกลุ้มอยู่แล้ว คิดบังคับตัวเองลืมเลือนถือเป็นการฝืนใจ อย่าว่าแต่ฝ่าบาทผูกพันความมั่นคงปลอดภัยของแผ่นดิน พระทัยของฝ่าบาทเป็นเครื่องกำหนดความสุขของทวยราษฎร์ ไหนเลยนึกถึงความสมใจชั่วแล่นจนลืมเลือนความกลัดกลุ้มในโลกหล้าไปได้ไปได้ ฝ่าบาทควรรำลึกอยู่ตลอดเวลาว่าราษฎรทั้งแผ่นดินตกอยู่ในห้วงความยากลำบาก ควรนำความกลัดกลุ้มของทวยราษฎร์มาเป็นความกลัดกลุ้มของตนเอง จึงเป็นหลักปฏิบัติของเจ้าชีวิตแห่งยุค ฮ่องเต้หนุ่มทรงน้อม รับคำสั่งสอนประทับยืนขึ้นรับสั่งว่าขอบคุณเซียวซื่อกูชี้แนะ ฟ่านเสียนจับตาดูอยู่ด้านข้างพบว่าฮ่องเต้หนุ่มน้อมรับคำสั่งสอนด้วยใจจริงอดประหลาดใจอยู่บ้างมิได้ ดูท่าแม่นางไห่ถังที่เคยถูกตนเองเคี่ยวกรำทรมานมากลับมีฐานะอันสูงส่งอยู่ในแคว้นเปยฉี แต่ว่ามันไม่เห็นด้วยกับข้อคิดของไห่ถัง ถึงแม้ไม่แสดงออกทางสีหน้า แต่ดวงตาต้องปรากฏรอยยิ้มวูบหนึ่ง ความเปลี่ยนแปลงส่วนนี้ไหนเลยรอดพ้นจากสายตาของผู้เข้มแข็งชั้นที่เก้านางหนึ่งได้ ใต้เท้าฟ่านเห็นต่างอย่างไรหรือ ไห่ถังเอ่ยปากถามขึ้นที่น่าประหลาดคือคำถามของนางไม่ได้แฝงน้ำเสียงประชดประชันกลับคล้ายเป็นการสอบถามธรรมดา แคว้นเปยฉีมีการศึกษาวิชาตรรกะวิทยาเพียงมองจากมุมที่รองรับความคิดเห็นของผู้อื่นถือเป็นกระแสที่เปิดกว้างกว่ารัฐชิ่ง ฟ่านเสียนขมวดคิ้วเล็กน้อยจากนั้นยิ้มพลางกล่าวว่า กังวลก่อนความกังวลของแผ่นดิน โสมนัสหลังความโสมนัสทุกถิ่นแคว้น จากประโยคนี้นะครับอมตะวาจาของฟ่านจงเอียนสมัยราชวงศ์ซ่องเหนือ ย่อมเป็นแนวความคิดที่เจ้าชีวิตและขุนนางพึงยึดถือ แต่หากเป็นไปตามคำบอกของแม่นางไห่ถัง ทุกวี่วันไม่ลืมเลือนความทุกข์ยากลำบากของราษฎรทั้งแผ่นดิน ถึงแม้ช่วยให้ฝ่าบาทเกิดความตระหนัก ไม่ละเลยราชการแผ่นดินสร้างความผาสุกแก่ราษฎร แต่หากดำเนินเป็นเวลานาน ออกจะเหน็ดเหนื่อยเกินไป เกินกว่าที่สติสมาธิจะรองรับได้ ต่อให้มีความตั้งใจกว่านี้ก็ไม่สามารถเกิดผลสำเร็จด้วยดี ดังนั้นไว่เฉินเห็นว่าหากลืมความกลัดกลุ้มได้โดยลืมเลือนโดยสิ้นเชิง อย่างนั้นจึงตรงกับคำว่าแผ่นดินเกิดความกังวลยาวนาน เจ้าชีวิตไม่อาจกังวลเป็นเนืองนิต แผ่นดินเกิดความกังวลยาวนาน เจ้าชีวิตไม่อาจกังวลเป็นเนืองนิต คำกล่าวของมันนี้ไม่มีอำนาจโน้มน้าวใจ แต่ความวิเศษสุดอยู่ที่สองประโยคแรก ไห่ถังพอฟังต้องตากระจ่างวูบไม่ได้รับฟังคำพูดหลังจากนี้ของมัน เพียงใคร่ครวญความหมายในถ้อยคำอย่างจริงจัง ฮ่องเต้หนุ่มถึงกับทรงตบโต๊ะรับสั่งว่า คำกังวลก่อนความกังวลของแผ่นดิน โสมนัสหลังความโสมนัส หกถิ่นแคว้นอันประเสริฐ ฟ่านชิงขุนนางแซ่ฟ่านกล่าวเช่นนี้ ตรงกับวิถีอันจงรักของขุนนาง เป็นสิ่งที่เจ้าชีวิตพึงยึดถือประเสริฐประเสริฐแท้ เหล่าขันทีนางกำนัลโดยรอบไม่เข้าใจว่าฮ่องเต้รับสั่งอันใด แต่เห็นขุนนางราชวงศ์ใต้ผู้นี้สร้างความปิติยินดีแก่ฮ่องเต้ถึงเพียงนี้ต่างก็เผยอยิ้มกวาดมองฟ่านเสียนด้วยความสำนึกขอบคุณ ฟ่านเสียนยิ้มเล็กน้อยไม่กล่าวกระไรในใจกลับชูนิ้วหัวแม่มือต่อปราชญ์เมธีเมื่อชาติปางก่อนคราหนึ่ง ฮ่องเต้หนุ่มตรัสเรียกฟ่านเสียนเป็นฟ่านฟ่านชิงขุนนางแซ่ฟ่านแสดงว่าเจ้าชีวิตพระองค์นี้ ทรงชื่นชมในตัวฟ่านเสียนอย่างยิ่งวันนี้พระองค์ รั้งขุนนางประเทศอื่นอยู่ในวังความจริงมีเรื่องสำคัญประการหนึ่งส่วนที่ว่าชมวิวทิวทัศน์เนื่องจากฮองไทเฮาทรงวางตัวไห่ถังเซียวซือกู อยู่หลังม่านมุกทำให้เจ้าชีวิตพระองค์นี้ไม่สะดวกกับการรับสั่งต่อฟ่านเสียนจึงนึกหาหัวข้อขึ้นมามิคาดฟ่านเสียนโต้ตอบอย่างแยบคายสร้างความเบิกบานพระทัยแก่พระองค์ยิ่ง ฮ่องเต้หนุ่มทอดพระเนตรฟ่านเสียนแล้วรับสั่งว่าคุณชายฟ่านปราดเปรื่องทั้งบุญและบู๊นับเป็นตัวบุคคลที่ยากยิ่งจะพบพาน ฟ่านเสียนรีบกล่าวคำมิกล้าไห่ถังพลันกล่าวว่าในความเห็นคุณชายฟ่านวิถีแห่งฟ้ามนุษย์รวมเป็นหนึ่งควรดำเนินการอย่างไรหรือ ฟ่านเสียนงงงันวูบครุ่นคิดว่าตนเองไม่ถนัดเจน ศาสตร์อันลึกล้ำคำกล่าวเมื่อก่อนหน้านี้ถือว่าใช้ความพยายามอย่างมากไหนเลยดำเนินต่อไปได้ฮ่องเต้หนุ่มแย้มพระโอษฐ์โบกพระหัตถ์มิให้ไห่ถังถามต่อจากนั้นรับสั่งถามว่าคุณชายฟ่านเห็นว่าเหตุใดวันเวลาที่ผ่านมาข้าจึงค้นหาความรู้สึกอันปลอดโปร่งเช่นค่ำคืนนั้นไม่พบ ฟ่านเสียนขมวดคิ้วเล็กน้อยมองดูรอบเก่งพักร้อนจากนั้นชี้มือไปที่ธูปหอมดอกนั้นกล่าวว่า ฝ่าบาทลองเคลื่อนย้ายธูปหอมนี้ออกไป ทั้งไล่ผู้คนข้างกายถอยห่างไปอาจค้นพบความรู้สึกในค่ำคืนนั้นได้บ้าง ฮ่องเต้หนุ่มทรงฉงนพระทัยอยู่บ้างจากนั้นทรงปฏิบัติตามให้เหล่าขันทีนางกำนัลถอยห่างไปจากนั้นเคลื่อนย้ายธูปหอมมอมประสาทออกห่างชั่วครู่ให้หลัง ลมเย็นโชยพัดใหม่ไล่กลิ่นหอมเหล่านั้นไปคงเหลือแต่ความสดใสของขุนเขากับตำหนัก ฮ่องเต้หนุ่มหลับพระเนตรลงผ่านไปเนิ่นนานค่อยมีพระพักตร์โสมนัสยินดี ลืมพระเนตรขึ้นใหม่แย้มพระโอษฐ์พลางตรัสว่ามีความรู้สึกเช่นนั้นอยู่หลายส่วน ฟ่านเสียนยิ้มพลางอธิบายว่าธูปหอมในวังย่อมเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแต่เปรียบกับกลิ่นหอมระหว่างขุนเขาดงไม้กลับกลายเป็นการปรุงแต่งขึ้น ไห่ถังที่ด้านข้างผงกศีรษะเล็กน้อยคล้ายแสดงความชื่นชมต่อคำกล่าวของฟ่านเสียน <coughs> หลังจากนั้นนั่งลงในเก๋งจิบชาต่อฟ่านเสียนยิ่งมายิ่งเคลือบแคลงสงสัยนี่เป็นวันที่สองที่เพิ่งมาถึงเมืองซ่างจิงฮ่องเต้หนุ่มกระรั้งตนเองอยู่ในวังเรื่องนี้ขัดกับกฎเกณฑ์อย่างยิ่งยวดไม่ว่ามองอย่างไรตนเองเป็นขุนนางประเทศอื่นมิหนำซ้ำทั้งสองประเทศแม้ทำสัญญาสันติภาพแต่ต่างซ่อนอาวุธอยู่ทางด้านหลังฮ่องเต้หนุ่มพลันถอนพระทัยเบาๆกล่าวตรัสว่าคุณชายฟ่านท่านทราบหรือไม่ว่าข้าจะไหนรั้งท่านเอาไว้ ฟ่านเสียนใจสั่นสะท้านเล็กน้อย ไม่ทราบอีกฝ่ายทรงสังเกตความเคลือบแคลงสงสัยในใจตนเองออก หรือเป็นเหตุบังเอิญ จึงกล่าวอย่างน้อมน้อมน้อมว่าขอฝ่าบาทพระราชทานบอก ฮ่องเต้หนุ่มแย้มพระโอษฐ์พลางตรัสว่าในนามแล้วข้าชมชอบรวมบทกวีปั้นเสียนใจยิ่ง หยุดเล็กน้อยจึงรับสั่งอีกว่าแน่นอนข้าชมชอบบทกวีที่ท่านแต่งออกมา แต่ว่าร้านหนังสือมิแสวงหาตั้งราคาขายแพง ดังนั้นเมื่อปีก่อนข้าเบิกเงินจากท้องพระคลังจัดพิมพ์หนังสือรวมบทกวีของฟ่านชิง ส่งไปยังสถานศึกษาที่ต่างๆ ข้าให้ความสำคัญถึงเพียงนี้ ไม่ทราบว่าฟ่านชิงคิดตอบแทนข้าอย่างไร พระองค์เป็นเจ้าชีวิตของประเทศถึงกับใช้เงินในท้องพระคลังเผยแพร่หนังสือรวมบทกวีของกวีหนุ่มเช่นท่าน อีกฝ่ายใช่สำนึกขอบคุณสูงเปรียบปานหรือไม่ มิคาดฟ่านเสียนมีสีหน้าปั้นยากใช้เวลาครึ่งค่อนวันค่อยผุดลุกขึ้นแสดงความเคารพต่อฮ่องเต้ ในใจกลับด่าทออย่างโกรธแค้น โลกนี้ไม่ได้มีบทลงโทษต่อฉบับเลียนแบบจริงๆ ราชสำนักเปยฉีเป็นเหตุให้การค้าทางเหนือของร้านหนังสือมิแสวงหาลดน้อยไปสามส่วน เยี่ยชีจางกุ้ยถึงกับโอดครวญเป็นการใหญ่ ยังให้บิดาที่เป็นเถ้าแก่ขอบคุณท่านอีกหรือ ไห่ถังที่ด้านข้างกล่าวเบาๆว่าฝ่าบาทร้านหนังสือมิแสวงหาเป็นธุรกิจของใต้เท้าฟ่าน ท่านทำเช่นนี้เกรงว่าใต้เท้าฟ่านมิเพียงไม่รับน้ำใจในใจยังโกรธแค้นอยู่บ้าง ฟ่านเสียนรีบปั้นรอยยิ้มกล่าวว่าไม่มีเรื่องเช่นนี้ฮ่องเต้หนุ่มทอดพระเนตรฟ่านเสียนด้วยความฉงนพระทัยแวบหนึ่งตรัสว่าฟ่านชิงเป็นกวีแห่งยุคไฉนยังค้าขายอีก ฟ่านเสียนฝืนยิ้มพลางกล่าวว่าเก็บเล็กผสมน้อยบ้างยังดีอยู่ ไห่ถังยิ้มพลางกล่าวว่านี่เป็นร้านหนังสือที่ใหญ่ที่สุดของแผ่นดิน เพียงทำกำไรให้คุณยายฟ่านเล็กๆน้อยๆหรือ ฮ่องเต้หนุ่มไม่ทรงทราบข้อพิพาทระหว่างเซียวซือกูกับฟ่านเสียนที่นอกเมืองอู่ตู้ ดังนั้นทรงพบว่าเซียวซือกูคล้ายคิดใช้อาวุธต่อฟ่านเสียน อดรู้สึกน่าขบขันมิได้ตรัสว่าเซียวซือกูท่านกับฟ่านชิง ถือเป็นคนหนุ่มสาวหนึ่งเหนือหนึ่งใต้ มีชื่อเสียงกระเดื่องดังที่สุด เหตุใดวันนี้พบกัน กลับทะเลาะวิวาทเช่นเด็กทารกผู้หนึ่ง ไห่ถังงงงันวูบค่อยพบว่าคำพูดของตัวเองในวันนี้คล้ายดุร้ายอยู่บ้าง ต่างกับนิสัยอันชืดชาที่ผ่านมาของตัวเอง ฟ่านเสียนก็ยิ้มพลางกล่าวว่า อาจบางทีแม่นางไห่ถังเห็นว่าพ่อค้าวานิชเป็นอาชีพอันต่ำต้อย ถึงแม้ว่านับตั้งแต่ตระกูลเยี่ยเป็นต้นมา โลกนี้ค่อยเห็นถึงความสำคัญของการดำเนินธุรกิจ ราชสำนักแคว้นต่างๆ เริ่มจับตาดูอาชีพแขนงนี้ แต่ผู้คนส่วนใหญ่ยังนึกดูแคลนพ่อค้าวานิชเห็นเป็นอาชีพที่ต่ำต้อย มิคาดไห่ถังส่ายหน้ากล่าวว่า แรงงาน กสิกร พ่อค้า ปัญญาชน ผู้คนในโลกกระทำเรื่องราวในโลกไหนเลยมีการแบ่งแยกว่าสูงล้ำต่ำต้อยอันใดหรือ ฟ่านเสียนนึกยินดีต่อข้อคิดนี้ของนาง จบตอนนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงโตโน่นะครับ